เปิดขายแค่ แปด แปลง แปลงละ สองไร่ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ถนนกว้างนะ เจ็ดถึงแปด เมตรเลย ที่ดินทุกแปลง รูปแปลงสวยมาก ตำบลบางอ้อ อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกกัน สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะ วันนี้นะคะมาบอกข่าวดีให้กับทุกท่านนะคะ ทราบพร้อมๆกันหน้าช่อง madamoh Channel เลยนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมที่โอถึงได้บอกว่าข่าวดี ทุกคนนะคะถ้าได้ดูคลิปนี้หรือว่ากำลังมองหาที่ดินราคาถูกๆนะคะ จะต้องถูกใจและชอบใจแปลงนี้เลยนะคะ ในราคาเพียงแค่ไร่ละ เจ็ดแสน ไม่ใช่เจ็ดนะอันนี้ไม่ใช่เจ็ดนะอันนี้ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง และติดถนนลาดยางกว้างถึงนะคะ ถนนกว้างนะ เจ็ดถึงแปด เมตรเลย ถือว่าเป็นที่ดินที่ทำเลดี การขับรถเข้าออกแบบสะดวกสบายมากๆเลย ถนนกว้างขวางถนนใหญ่มากนะคะ และตรงนี้นะคะเป็นการเดินทางที่สะดวกสบายมากๆ ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเข้ามาถึงหน้าที่ประมาณแค่ แปด กิโลเมตรเท่านั้นเอง ห่างจากวัดอัมพวันนะคะ อัมพวันคือบางอ้อนะ ห่างกันประมาณ หนึ่งกิโลกว่าๆเอง ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่เจ้าของเนี่ยมีความจำเป็นนะคะ ต้องการขายแบบด่วนมาก แล้วก็บวกกับนะคะ โออธิบายเล่าให้ฟังว่าลูกค้าโอส่วนใหญ่เนี่ยต้องการมีที่พักอาศัยเป็นบ้านหลังที่สอง อยากมีที่ดินอยู่ต่างจังหวัด แต่ว่าไม่ต้องการใช้งบประมาณเยอะนะคะ เจ้าของแปลงนี้ก็เลยตอบสนองความต้องการของโอให้เพราะโอกำลังหาที่ดินราคาถูกๆให้กับลูกค้าอยู่นะคะ ซึ่งตรงนี้เราจะเปิดเป็นโครงการที่ดินแบ่งขายทั้งหมดประมาณนะคะ น่าจะได้แค่ แปด แปลง ใครมาก่อนคนนั้นจะมีสิทธิ์ก่อนนะคะ ตอนนี้โอเปิดคลิปในราคาไร่ละเพียงแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ราคานี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง อันนี้ต้องแจ้งก่อนนะ ใครมาก่อนโอจะรับไว้พิจารณา แล้วก็ให้สิทธิ์ในราคานี้เลยเพราะว่าพูดแล้ว แต่ว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดมีเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนแปลงตามนั้น อันนี้ต้องคุยกันก่อนนะ กติกาง่ายๆเลย ที่ดินตรงนี้ใครอยากเข้ามาชมมาดู รีบมาเลยโอจะปักหมุดไว้ให้นะคะ ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกการเดินทางสะดวกสบายมากจะเข้าเมืองนครนายกก็ง่าย จะมาจากกรุงเทพก็ใกล้นะคะ จากตรงนี้จะไปองครักษ์ก็สะดวกสบายมากๆเลย เพราะฉะนั้นใครที่ได้ตรงนี้ไปโอจะเรียกว่าเป็นผู้โชคดีมากๆเลยนะคะ ที่ดินทั้งหมดตรงนี้จริงๆแล้วของเจ้าของเนี่ยติดถนนแบบนี้มีความยาวถึง ห้าร้อย เมตรนะคะ ห้าร้อย เมตรเนี่ยถือว่ายาวมากเลยนะ แต่ว่าเจ้าของบอกว่า ห้าร้อย เมตรเนื้อที่ทั้งหมดก็ประมาณ ยี่สิบแปด ไร่ เจ้าของตัดสินใจขายนะคะ เพียงแค่ สิบเจ็ด ไร่จะเก็บไว้ สิบ ไร่ให้กับลูกหลาน สิบเจ็ด ไร่เนี้ยมาทำไงก็ได้ให้ได้ประมาณ หก เจ็ด แปด แปลง เก้า แปลงนะคะ ก็เลยลงตัวที่ประมาณ แปด แปลง ใครที่รีบมาก็คือจะมีสิทธิ์รีบจองตำแหน่งแปลงที่ชอบแปลงที่ใช่ก่อนนะคะ ที่ดินทุกแปลงรูปแปลงสวยมาก ติดถนนลาดยาง เจ็ดถึงแปด เมตรนะคะ ถือว่าหนึ่งเลยนี่คือมีความโชคดีแล้ว อนาคตข้างหน้าที่ดินตรงนี้ถ้ามีคนอยู่ทั้งหมด โอเชื่อว่าราคาไม่ได้ราคานี้แน่นอนนะ และโอไม่อยากจะเอ่ยว่าใครเป็นใครอะไรยังไง ใกล้เคียงบริเวณนี้เขาก็ขายกันไร่หนึ่งก็ประมาณ สอง ล้านทั้งนั้นเลย ถือว่าแปลงนี้ยังขายถูกอยู่ แต่ว่าเราต้องยอมรับกับสภาพที่ดินที่เจ้าของขายแบบดิบๆเลย ไม่ได้เคลียร์ลิ่งให้ ไม่ได้ทำอะไรให้ เพราะว่าขายถูกแล้วนะคะ ถ้าเกิดทำนู่นทำนี่อีก ค่าใช้จ่ายก็เกิดขึ้น ราคาเราต้องปรับขึ้นนะคะ การเคลียร์ลิ่งตรงนี้มันไม่เท่าไหร่หรอก ใครซื้อเดี๋ยวหารถมาเคลียร์ให้ค่าใช้จ่ายตามนั้นไปเนาะ ที่ดินตรงนี้แบ่งขายอยู่ตอนนี้ทั้งหมดมีแค่แปดแปลงก่อนนะ เปิดขายแค่แปดแปลง แปลงละสองไร่ ไร่ละ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท รวมทุกอย่างให้เลยนะคะ รวมทุกอย่างให้เลย สนใจรีบๆเข้ามาชมได้เลย การเดินทางจริงๆแล้วจากตรงนี้ขึ้นถนนรังสิตนครนายกแบบขึ้นตรงไปเลยนะ ห่างกันประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรเอง แต่ว่าด้วย เส้นทางที่ไม่มีคนสัญจรไปมาอาจจะเดินทางลำบากนิดนึง เลยต้องเลือกเข้าจากทางแยกบางอ้อเข้ามา จะห่างกันประมาณ เจ็ด กิโล แปด กิโลนะคะ โดยประมาณ แปด กิโล ก็จะมาถึงตรงนี้ เอาอย่างนี้เดี๋ยวให้ทุกท่านชมลักษณะของที่ดินตรงนี้ก่อนว่าเป็นยังไงนะคะ เหมาะที่จะซื้อไหม ใช่สำหรับคุณลูกค้าหรือเปล่า มาไปดูกันเลยค่ะ คุณกำลังมองหาที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าใช่ เพียงแค่กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามา ท่านจะได้รับรู้ก่อนใครๆไงคะ กดเลย กดสิ กดหน่อยนะ กดยังอ่ะ ตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาทุกท่านชม ที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เลยเห็นไหม จริงๆแล้วนะคะ เส้นทางนี้ทางซ้ายขวาเนี่ยเป็นโครงการจัดสรรทั้งหมดเลย มีแปลงนี้แหละเป็นแปลงที่ใหญ่มากๆนะคะ เจ้าของเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้อยากขายเราอยากจะเก็บไว้นะคะ ให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้เอาไว้ให้ลูกหลาน แต่ด้วยมีความจำเป็นนะคะ เลยตัดสินใจขายบวกกับอย่างที่บอกนะ อยากให้ลูกค้าโอนเนี่ย เติมเต็มความต้องการให้นะคะ เพราะว่าหลายคนกำลังมองหาที่ที่ราคาถูกที่ดินสวยๆทำเลดีๆ ถนนหนทางสะดวกสบาย ไม่ต้องไปรบกับใครเรื่องถนนนะคะ นี่ตรงนี้คือ คำตอบที่ดีที่สุดเลย ซอยนี้ไฟฟ้ายังไม่ถึงประปายังไม่ถึงนะคะ ห่างจากที่ดินของเราก็ประมาณร้อยกว่าเมตรเอง เพราะว่าตรงนี้มีบ้านเห็นไหม ไฟฟ้าถึงตรงนี้แล้วประปาถึงแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าเราเข้ามาอีกนิดนึง อีกนิดเดียว เริ่มมีคนเข้ามาอยู่ทำโคกหนองนาแล้วนะคะ ถนนสะดวกสบายแบบนี้ในราคาแบบนี้หายากนะคะ ถ้าสนใจรีบๆเข้ามาจับจองเลย นี่เลยค่ะ อันนี้คือจะมีคลองส่งน้ำผ่านที่เรา แต่โอยังไม่แน่ใจนะว่า จะโดนในช่วงไหนของแปลงที่โอแบ่งขายนะคะ ที่ดินทุกแปลงอยู่ตรงนี้เลยค่ะทุกคน ถ้าเราแบ่งออกมาแล้วนะคะ มันจะได้ ความกว้างติดถนนตรงนี้ ประมาณ สี่สิบ เมตร ลึกเข้าไปจากถนนไปถึงท้ายที่ประมาณ แปดสิบ เมตร ถือว่าเป็นรูปแปลงที่สวยในระดับหนึ่งเลยนะคะ ส่วนพื้นดินนะคะ พื้นดินตรงนี้ กับถนน ต่างระดับกันอยู่น่าจะประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร บางจุดก็ไม่ถึงนะคะ ก็มาดูเอานะคะ แต่โอจะพยายามปักเสาปักหลักเขตให้ทุกท่าน ได้รู้แบบว่าเวลาเข้ามาแล้วได้รู้เลยว่าอ๋อกว้างเท่านี้นะ ยาวเท่านี้นะ แต่ตอนนี้คือเพิ่งจะคุยจบ กับเจ้าของก็เลยรีบมาทำก่อน เผื่อลูกค้าโอชอบ ลูกค้าโออยากได้นะคะ จะได้มาจับจองก่อน โออยากให้ลูกค้าที่น่ารักของโอได้ราคาที่ดินที่ถูกๆมากๆแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเราตรงไปจากตรงนี้นะ ยังมีเพื่อนบ้านอยู่นู่นท้ายสุดเลยนะ ยังมีเพื่อนบ้านอยู่ ซึ่งที่ดินของเราตรงนี้กว้าง ถ้าจะเดินนะเดินประมาณห้าร้อยเมตร <laughs> ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ไม่ใช่เรื่องง่าย นี่เลยค่ะ ที่ดินเจ้าของปล่อยไว้ตามธรรมชาตินะคะ เห็นไหมอาจจะมีรกร้าง อาจจะมีจุดที่ไม่รก นะคะ ราคานี้ไม่มีอีกแล้วทุกท่านค่ะ รีบมาเหอะ ที่ดินบริเวณนี้เขาขายไร่หนึ่งหนึ่งล้านอัพทั้งนั้น ถ้าใครได้ตรงนี้ไปถือว่าโชคดีมากๆ อันนี้โอขอ confirm เลยนะ ด้านหน้าของที่ดินเรานะ มองเห็นเทือกเขาใหญ่นี่อยู่ตรงนี้ อ่า วันนี้อากาศไม่ค่อย flow เท่าไหร่นะ ฝนตกเมื่อกี้นี้เองนะคะ เราลงจากรถเพราะว่าฝนหยุด นี่มองเห็นวิวเขา ตรงนี้จะเป็นที่ดินฝั่งตรงข้ามนะคะ แถวนี้เขาถมเสร็จแล้วเขาก็ขายอยู่ไร่นึงประมาณสองล้านนะคะสองล้านสองล้านกว่าบาท แต่ว่าของเราขายไม่แพง สนใจยังไงรีบๆเข้ามาจับจองได้เลยค่ะ สรุปเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมดเลยตามโฉนดคือประมาณ ยี่สิบแปด ไร่ นะคะ เจ้าของแบ่งขายประมาณ สิบเจ็ด ไร่ หรือว่าแบ่งออกมาประมาณ แปด แปลง แปด แปลงก็คือแปลงละเนื้อที่ สอง ไร่ ในราคาไร่ละ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ต่อหนึ่งแปลงก็จะตกราคา หนึ่งล้านห้าแสน บาท รวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะ พิกัดของที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลบางอ้อ อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะคะ นี่เลยค่ะ ถ้าใดสนใจนะคะ ลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้ โอจะปักหมุดไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะ ถ้าใดที่สนใจหรือว่าอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆ และที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกลาไปก่อนค่ะ